หืมโดดเป็นกุ้งเลย ต้องบอกว่าโดดเป็นม้าเลย ตื่นมาแล้วใช่ไหม ตื่นจากเมื่อกี้นี้ เอานะ เอา เอาเขาเอามานี่ เอามา เอามาสิ มา ตบ ตบ ตบแบบเมื่อเช้าเนี้ย ตบแบบเมื่อเช้าเนี้ย มา มา มาเลย เอาโดดสิ ตบ นี่ ยัง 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ดูมัน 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 เอาพัง พังหมด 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 ฮึมฮึม โดดเข้ามาอีกสิ โดดมา โดดมาเลย ฮึมฮึม ฮึม อืมอืมอืม อย่านะ อย่านะ อ่ะ ไม่ ไม่เกรงกลัว ไม่เกรงกลัว ไม่เกรงกลัวต่อแม่ ยัง ยัง ประตูมุ้งลวด หลุดแล้ว อืม นี่ถ้าไม่ติดมุ้งลวดกระจกแตกไปแล้วนั่นน่ะ ดูมัน ดูมัน หืมหืม เออ เล่นไปเลยจะได้หลับ ตอนนี้สองทุ่มสิบละ จะได้หลับยาว ต้องลุกมาดีดอีก น้องดูทีวีเป็นนะคะ นี่ น้องดูทีวีเป็น อ่ะ เอามาอีก มันเป็นอะไร มันเป็นโรคจิตเหรอ ชอบให้เอาไม้ขู่แล้วก็ลุกไปวิ่งไปดีดอ่ะ ฮะ เป็นโรคจิตเหรอ ฮะ เป็นโรคจิตเหรอ พาเพลิน ฮะ ฮ่า ฮ่า เป็นอะไร แล้วดูสิเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องไปปูใหม่ เพราะเดี๋ยวไปขี้ไปเยี่ยวไม่ตรงที่ปูอีก พอได้ยัง พอได้ยัง ดีดนานแล้วนะเนี่ย แม่เพิ่งมาถ่ายคลิปเนี่ย โอ้โห รู้ป่ะมันจ้องอะไรมันจ้องสายชาร์จโทรศัพท์แม่โอ๋ ฮึมฮึม ฮึมแงะแงะแงะ ลิงหลอกเจ้าลิงหลอกเจ้าลิงหลอกเจ้าฮะฮะเป็นอะไร โอ้โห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  โหโหโห เออนอนไปเราจะไปเก็บที่ฉี่ เออนอนเลยนอนเลยนอนเลยนอนพอเซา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 ได้แล้ว ฮึม อันนั้นกัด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 ตะกร้ากัดตะกร้า ฮะ โอ้โห สะดิดสะดิ้งเป็นกุ้งเลย